โอเคนะครับคุณผู้ชมครับก็กลับมากับ FIFA ยี่สิบสอง นะครับ โอเคครับ ก็จะไม่ค่อยต่อจาก part ที่แล้วนะครับ เนื่องจากผมแอบไปเล่นเองมาครับ ก็ตัดมาแมตช์หน้าเจอ UCL เลยนะครับ เจอทีมจากสเปนนะครับ อืมนี่แมตช์ล่าสุดเมสซี่ซัดไปสี่ประตูนะครับ ยอดเลย คนเล่นเล่นดีแหละ โอเคนะครับ ไปลุยเลยรอบนี้น่าสตาร์ท โอ้โห ซัดไปสี่ประตูเล่นซะหอบเลย แมตช์ที่แล้ว โค้ชก็ยังฝืนนะครับ ไม่เป็นไรครับตัวหลัก โอเค โจต้าอยู่ตรงกลางลอยอยู่ปีกขวา กองกลางมีโกเก้ เซียโก้ ฟาบินโฮนะครับ น่าจะ pressing มันอยู่ โอ้โห วันใดก็เหนื่อยเว้ย จัดไป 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 นี่อะไร ฝึกซ้อมเหรอ อ่ะ มาฝึกหน่อยแล้วกัน ฝึกยิงจุดโทษนะครับ โอ้โห ทำไมมันเลื่อนเยอะจังวะ อิอิเฮ้ย ต้องกดอีกรอบปะ โอ้โห โดนดิ โอ้ hold to shot โอเค เดี๋ยวขอเลื่อนกันนะ ให้โดนตรงกลางสีเขียวนะ โอ้โห พอละ เกลียดเล่นละ นี่ ดอกบอลโชว์หน่อย
All eyes on Lionel Messi. Four goals last time out.
โอ้เมส ซี่ นั่น
Can he light up the stage again?
ยิงสิบประตู
Don't go anywhere. This is E A T V.
จาก แมตช์ที่แล้วแล้วแล้วนะครับ โอ้ นั่นมันสตีเฟนเจอราร์ดนี่หว่าครับ
Well, the stage is truly set for what should be a terrific night of football here at Anfield.
ทำไมครับต้องเอาลูกเอ้ย ใช่เจอราร์ดปะวะ
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
ต้องใช่ดิ เบอร์แปด โอเค โอเค ภารกิจวันนี้นะครับ เราต้อง
And we're ready for the Champions League round of sixteen second leg.
match rating ตั้งเก้า เลยเหรอครับ โอ้โห ยิงสาม ครั้ง ให้เข้ากรอบนะครับ
It is Liverpool against Villarreal.
และอย่างน้อยมีประตู จาก
Well, Derek, what a first leg performance that was from Liverpool.
นอกกรอบ เขต โทษนะครับ
They were really excellent.
โอเค
Let's hope they show the same qualities today.
skip แล้วเล่นเลยดีกว่า บ้านลิเวอร์พูลนะครับโอ้โห
And now this Champions League round of sixteen second leg is underway.
เรา เคยยิงไปห้าศูนย์แล้วเหรอวะ ไปเยือนเขา
Let's take a look at the Liverpool starting eleven.
อุ้ย ฟาวล์ดี ครับ
Alisson begins in goal. Trent Alexander-Arnold starts with Andrew Robertson in the wide defensive areas.
โอ้โห ฟาบินโญ่นี่ น่าจะ เหลืองแล้วครับจบนี่
Lionel Messi starts with Sadio Mane out wide.
เอ้ย เจโก้ เอ
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
อ เอาไปแล้วไปแล้ว เอ้ยครูกดผิด ส่งให้มานี่ โอ้โห สวยงามโกเก้ กลางรับที่ดี กลางรับที่ดี ตัดบอลได้ พี่พูหน่อยเว้ยฟอร์มกำลังดี
Koke.
เฮ้ยโหส่งบอล เลย
And this is Diogo Jota now.
ได้ละ โอ้โหเอ้ย
Liverpool have given it away.
A very effective clearance.
อาโนหน่อย
It's been well nigh impossible to escape all the news stories surrounding him ahead of the game.
โกสั่งบอกให้อยู่ อุ้ย ประจำตำแหน่ง
There are many who believe that this will be his final campaign, that he's on the verge of retirement.
โอ้โห สวยงาม สวยงาม
What a chance this is, Derek.
ไม่จ่ายด้วยอ้าว
And denied by the keeper.
เรียบร้อย
Impressive.
โอ้โหสายเอียงตัวนึกว่ายิงซ้าย ตัวทีครับห่วงบอลไปไหนครับ
Fired over by Messi.
โอ้โห
Well, being closely marked, but the header, nothing to write home about.
หมดแล้ววะ เอาหน่อยเว้ย UCL เว้ย ฟันไดเยี่ยม เอ้ย เอ้ยเชื่อกดผิดว่ะ ไม่ ได้วอร์ม
I just missed that little bit of attacking spark.
หล่นเลยหล่นอ้าวมาเน่เรียบร้อย
Goalkeeper's ball. Now, what's the keeper playing at?
ยิงดิครับ เอ้ย โอ้โห
Oh, marvellous goalkeeping.
Well, it's a top-class save from a top-class goalkeeper.
คิดถูกป่าวะสั่งให้รีบยิง
That's absolutely brilliant.
มัน มันก็ยิงดีแล้วแหละ แต่มุมมันโกนพุ่งได้ว่ะ เอ้ย เปิดเสาแรกหน่อยเดี๋ยว โอ้ โหได้ปะวะ
Messi with the corner. Well, it still could be dangerous.
มานี่ โอ้โห
Oh, a moment of pure class!
ยอด
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมเลยมานี่
Well, here's the replay, and you can see why the manager is furious.
แก้ตัวจากกีนะครับ
It's just really poor play, offering up possession far too easily in a dangerous area.
โอ้โห แต่ มัน มันเล่เลยเหรอวะ
And at this level, if you keep doing that, you're gonna get punished. It's just not good enough.
เรียบร้อยครับ คุณภาคบอกโดนลงโทษเลย เคลียร์ไม่ดี ซาดิโอมาเน่นะครับ ซัดใน UCL ไป สี่ ประตูจาก แปด แมตช์
And this has become an absolute thrashing.
โอ้ย โอ้โห รอดดากวะวะ
six nil is the aggregate score.
เม สซี่กู เฮ้ย เสียเหลี่ยมเลย อ้าว เฮ้ย
Oh, he looks threatening. Big chance.
กองหลังกู
And how about that for a save?
เกือบเกือบ
So the corner played into the box.
โอ้ย เคลียร์ไม่ ดี
And denied by the keeper. Impressive.
เอ้ย มานี่
Mane. Well, nicely cut out.
โอ้
Now what can they do with the ball?
เสียเลย เสียเลย โอ้ แมตช์นี้มันแรงไม่ค่อยมีว่ะ
Lo Celso.
เมสซี่ ไม่ค่อยฟิตเลย
Well, they really had to be on their toes defensively, given the circumstances.
อ้างครับ ผ่านไปสิบเจ็ดนาทียิงไม่ได้ โอ้ ภารกิจ นี้
Chance to play it in.
ต้องเก้าจุดศูนย์ ด้วยเรตติ้ง คอปจะพอใจ มาตรฐานสูงเหลือเกิน
And possession given away.
โอ้ ก็ไม่ใช่หมูนะเนี่ยทีมนี้
Koke.
โอ้โห
Can they do something positive on the counter-attack?
เออ
They need to get bodies back.
โอ้ย โอ้โห
And credit is due for that good piece of defending.
เออ เสียบมาเสียบกลับไม่โกง
Jota,
โอ้โห
and no way through.
ยิงอะไรเนี่ย
Messi.
โอ้โห
Jota.
โอ้โ ห
Well, that is how to nullify the opposition.
โจต้าอย่างเงี้ย เฮ้ย
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
ฟาว เฉย ต้องเก็บแรงหน่อยวะแรงเหลือครึ่งหนึ่งเออโอ้โหเล่นเกมเร็วไม่ได้วะ
Cleared away.
โอ้
Read it superbly to take back possession. A glorious chance.
โอ้
Oh, the referee has given it.
ลูก จุดโทษเฉย
Penalty it is. Well, some might say he's been fortunate to avoid being shown the card.
โอเคเรา ได้มานี่ ทำให้เรา ได้จุดโทษนะครับ
Well, I like that from the referee. Just because it's a penalty doesn't mean it's a yellow card.
ทำอะไร วะ
I think he's got it right.
โอ้โหโค้ชนี้น่าคุ้นๆเลยโอเคครับโอ้โหจุดโทษยิงไปฝึกมาไม่ได้เรื่องอยู่เอาไงดีวะเก็บเซฟแล้วกันโอ้โหเฮีย
And it's a wild one.
Well, there's not much you can say about that.
<laughs>
What a miss that was.
โอ้โทษคอปคอปบอกว่ายิงอะไรวะโอ้โทษนะครับผมไม่ได้ฝึกจุดโทษมานานมือ ไม่นิ่ง
And the flag is up,
หรือมันเหนื่อยวะ
offside.
รู้สึก
Well, that's just a lack of awareness. He was clearly in an offside position.
สาย เกินกี้ โอ้ตายแล้วหมดความไว้วางใจโอ้ย
Thiago. Mane, not quite accurate enough.
ทำอะไรก็ผิดตอนนี้ทำอะไรก็ผิด
Jota. Now Mane. Messi.
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ามันจะหลบ ทำไมวะ
And you don't want to lose possession there. Firing it in.
โอ้ย มัน
Superb block.
โอ้โหรู้สึกช้าๆว่ะเมสซี่กูวันนี้
Now, counter-attacking possibilities here. Will they profit from this situation? Oh, in with a chance.
เฮ้ยเฮ้ย
What a lovely strike!
อะไร วะ
Lethal piece of finishing. Drilled home with true conviction.
โอ้โห ไม่ดีแล้วครับไม่ดีแล้วครับ
Tremendous goal.
แต่นัดแรกเราทำไว้ดีครับ ห้าศูนย์ คงไม่ อะไรมากครับ
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick, and it makes the striker's job so easy.
โอ้โหฟันได ก็น่าจะหมดแรงอะ ดูทรงครับ ดูก ระชากหนีไปเลย นี่อา โนก็ประกบ
All he has to do is make the right connection.
ตามภาพ นะครับ
It's a lovely goal.
So the aggregate score now, six one here.
โอเคโอเค ต้อง เล่นเกมไวไม่ได้ว่ะตัวเริ่มเหนื่อยกันแล้วไอ้เหี้ยส่งมาโอ้โหไอ้นี่ก็แปลกๆเออ
Fabinho. Alexander Arnold. And this is Diogo Jota now.
โอ้โหมันชอบส่งกันเนี่ยโอ้โหประกบ ดีว่ะ
Oh, he's given the ball away.
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เอ้า ฟอร์มแปลกๆแล้วครับทีม
And he read it well.
เออ โอ้ เกมไวไม่ได้เลย ว่ะ กองกลางมัน
And the problem not completely solved.
เฮ้ยกองหน้ามันไงไม่รู้ เก็บบอลไม่ค่อยได้เลย โยนไป
Well, it came to nothing in the end. And they'll get ready for the throw-in. Messi. Oh, yes!
กี้ผม
A goal!
ผมไม่รู้ผมทำอะไรครับ
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
ปั๊ม บอลกันมั่วจน ก็ประมาณนั้นเลยครับ โอ้ โห
Well, as you can see, he beats the defenders so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
งงง ผมยังงงเลย ผมทำอะไรครับเมื่อกี้
That's a very good goal, you have to say.
ไปได้เฉย พลังแฝงหรือเปล่า เนี่ยเมสซี่ก็ยิงได้ โอ้โห สิบเอ็ด ประตูจาก แปด แมตช์นะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็น ฤดูกาลที่ท็อปฟอร์มน่าดูนะครับ
So back underway. Intriguing contest this, given the two one scoreline.
โอ้โห โอ้ ได้มั้ง เอ้า
And Thiago lost custody of it.
จะหม่งทำไม วะ
And the counter looks on here. Options available. Will it be sufficiently imaginative? Pulls it back.
เฮ้ย โดนเองปะเนี่ย โอ้ โห
It's still alive. What a genuine opportunity, but it was squandered.
โอ้ย ยัง คนภาคบอกยังอยู่ครับ ยัง อยู่
Goal kick.
รู้สึกเกมมันเอื่อยๆว่ะเมสซี่มันเหนื่อยอ่ะ อ้ายหลอก โอ้
And out of play, the pass nearly worked out, but not quite.
<laughs> เขาคงมีคำถามมากมายถามเมสซี่นะวันนี้ เอ้ย โอ้โห กระชากหนีไปเลย
Groeneveld.
โอ้ย ฟันไดประกบหลวมๆว่ะ
Here's Moreno. He read the situation defensively and did his job.
จบกันไปแล้วนะครับ
No more time left.
ครึ่งแรกครับ เม สซี่กับมาเน่เป็น
First half is over here at Anfield.
คนทำประตูให้นะครับ เมสซี่หน้าแดงเลยวะใส่จะเหนื่อย โอเคครับ ครึ่งหลังก็ต่อเลยนะครับ โอ้โห ยังไม่ถูกใจคอพอต้องยิงประตู ยิงนอกกรอบเขตโทษด้วย
So the Champions League round of sixteen, second leg.
ก็ โจทย์ยากอยู่นะ ครับต้อง
The second half is underway.
ต้องอะไรนะ หวังพึ่งโอกาส โอ้โห
Well, a shame, really, because the move was promising, but no end product from them.
เล่นลูกตัดโยนตัดไม่ได้เลยว่ะ มันประกบกันดีวะ
And the goalkeeper under no pressure.
หรือว่าไง
Parejo.
Read it superbly to take back possession.
เฮ้ย โอ้โห
Diogo Jota.
เฮ้ย โดนว่ะ
Really good challenge. Just a quick reminder, we have more action from the Premier League coming your way. It's Liverpool facing Manchester United.
ไม่หมูเว้ยตานี้ เฮ้ย โอ้โห จะโดนมันอ่ะ
And that's an important intervention.
โอ้โห ชิด ประกบนี้ โอ้โห
Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
โอ้โห
And that is going to mean a caution.
เมสซี่ บอกต้องแดงแล้ว ต้องแดง แล้ว มันหลายรอบ
The referee is absolutely right.
แล้ว
He knew what he was doing there.
เฮ้ยมานี่ออกเหรอ มานี่ก็เล่นดีนะเฮ้ย โอ้ กูกะพาใครซาร่าเข้าวะเนี่ย ตอนแรก รู้สึกเล่นเอื่อยๆเกินเมสซี่ คอปมัน
Fabinho.
จะทรมานกูวะเนี่ย
Messi. Happy to take on the shot.
โอ้
Superb block.
ท้อแท้เกินครับตอนนี้
Couldn't hang on to it.
เอ้ย
Jota. No nonsense clearance. Messi. Can he convert?
โอ้โห มัน
Messi. And he's made it a brace for himself.
โอ้โห สกูก็ทำได้นะครับ
The defender's just unable to stay with him. And he's having a field day.
โอ้โห ยิงไปได้ อือหือ เป็นไปได้ นะครับ
Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike.
อืม คนภาคชมว่า เป็นไซเกอร์ที่ดีนะครับ โอ้ เอาจนได้นะครับ เฮ้ย เขาเปลี่ยนรัวๆเลย อื้อหือ
No shortage of goals
หนีหนี หนีออกซับเลยเลยปะวะ ได้แล้วนี่หว่า
in this match.
ไม่ใช่แต่ลุ้นแท็กติก ว่ะ เอาอีกลูกก่อนแล้วกัน
three one.
แล้วเก็บแรงไปเล่นแมตช์ หน้า
And played the pass well.
สึกเอื่อยๆเกิน ปาโก้อากาเซียวะ
Taking it away.
เอ้ย โอ้โห ตล อกเนี่ย
And so thirty minutes left for play in this one.
โอ้ย ส่งแล้ว พอพอ
Koke.
เอ้ย เอ้ย โอ้ย ยังได้อยู่
Well, keeping hold of the ball is what it's all about for them. Diogo Jota. This is looking
ไม่ไหวก็ส่งมา
Messi. And Thiago.
เอ้า โอ้ โห
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
ไม่ ไหวจะยิงไกล โกบอกเซฟ
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
again อีกครั้งและอีกครั้งแล้วก็อีก ครั้ง ไอ้อ้าวไอ้ไอ้โอ้โหตลอดจังหวะหนึ่งไม่ได้เลย โอ้ ย
He's lost it.
เหนื่อยแล้วครับผู้ชมเมสซี่ตอนเนี้ย
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
โอ้โห เกือบ ดี
Well cleared away. And a long way out here.
โอ้โหโคตรบ้า ถ้าเข้า
And a fine stop.
<laughs> เข้ากรอบนะ แต่โหแม่งรับได้ เอ้ย
Messi.
เอ้ย โอ
Defensive roadblock in the way of that cross.
้ ส่งให้ซาร่าหน่อย ซา ร่าสึก
And they're making a change.
ไม่ได้ยิงเลย
Trying to deliver it accurately.
โอ้โห
Clattered away. Messi. Well, they've given him too much space.
โอ้โห ไม่น่าได้ ว่ะ
Well, they had a decent reading of that ball in.
เปิดกด แดกตลอดเลย ทีมต่อบอลนะนะ
Koke.
เฮ้ย
Crossing opportunity. Koke. That's excellent defending following the cross.
มาไหวแล้วว่ะดู ทรง
Racing forward,
request sub เลยแล้วกัน เอ้า มันเปลี่ยนตัวครบ แล้ว
trying to catch them out.
แม่งเอ้ย request sub ไม่ได้ด้วย
Can he finish?
โอ้โห
And a goal here!
เข้าเหรอวะน่ะ
There it is! They've done it!
เขามาเต็มอ่ะ เขาไม่ยอมแพ้ว่ะ ทีมเขา
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick.
มันอะไรมาไออา โน เหรอวะน่ะ อีกแล้ว ไออาโนอีก แล้ว
But you do have to ask questions of the keeper.
แม่งก็ยิงไกลก้อยเหรอวะ น่ะ
Could he have done better here? I think so.
เข้าไป ได้
You can't be beaten at your near post like that.
โอ้โห โอ้เซฟได้แต่ไม่ไหวเข้าประตู ไปเลย เว้ย
On with the game then, three two. What will happen next?
เอาใหม่เอาใหม่เว้ยทีม เอ้ย อะไรวะลูกนี้ไม่ได้ตลอดเอ้ยซาร่า
And making the move to the inside.
มันไม่ได้มึงโซโล่ยิงดิโอ้โห
Element of risk there, but he's won the ball.
เอ้ย อ้าวกรรมการเอ้ยกัปตันทีมกูเฮ้ย
Now can they create something?
จะโดนอีกลูกวะเนี่ย เออเ จอประวัติไป
Just unable to take advantage of that developing situation.
ประวัตินี่มันคุ้นๆจากทีมอะไรวะ เอ้ย โอ้
And giving it away.
พลาดว่ะ
Lovely ball over the top.
โอ้โห
Well, somehow the goalkeeper got to it.
เสียไม่จบง่ายๆว่ะ เดือดเว้ยเดือดเว้ย
Played over. It didn't happen for them.
เฮ้ย
Well, racing past his man.
เฮ้ย
Will he finish?
เฮ้ย
And good work to deny the chance.
กองหลังเฮ้ย แปลกๆแล้วครับท่านผู้
Well, they've decided to make a change.
ชมครับ โอ้โหฝั่งนู้นแม่งส่งตัวมันลงรัวๆเลยว่ะ แพ้ช่างแม่งบุกอย่างเดียวครับ
And now the delivery.
เอ้า
Well, they weren't able to capitalise.
มึงจะเคลียร์ทำไมวะ
Good tackle.
ซาร่าวิ่งหน่อยเฮ้ย โอ้ มันอดแดกตลอดเลยวะลูก เนี้ย
An alert intervention.
โอ้ หัวกาววะ
And just five minutes remaining. Moreno.
เฮ้ย
And just making the run a bit too early.
แหมตกใจ นึกว่ารอเปล่าซะแล้ว
Offside as a result.
เฮ้ย โอ้โห มึงโยนทำไมวะ
Thiago.
เฮ้ย ได้ดี
Takumi Minamino.
เอ้า
Fabinho now.
ลงมาเฮียเออ โอ้
And just failing to bend the run enough.
ล้ำ หน้าวะ
And the flag has been raised.
อะไรวะ โอ้ไม่โยนละ โยนแล้วเสียรัวๆเลยวะ ทีมแม่งประกบกันดีหรืออะไรสักอย่าง
Lo Celso.
เอาหน่อยเว้ย เอาแฮกทิกเว้ย
And the electronic board delivers the news.
โอ้ ทันแล้ววะสองนาทีเนี่ย
Two minutes of stoppage time.
ได้อยู่
Far from a good pass.
โอ้โหเชี่ยไหวไหมเนี่ยกู ไม่ไหวก็ต้องไหวอะเอ้ย
Messi. A smart stop here.
โอ้โห โลภไปหน่อยวะ
So the corner played into the box.
โอ้
Well, no problems defensively. And that's it, the final whistle,
ไม่ได้ เลยครับท่านผู้ชม ได้แค่นี้ครับ
and the hosts will go through.
เฮ้ ยปวดแท็ก
Well, I thought they were excellent over the two games.
ติก
They controlled the midfield areas, they were clever around the box, and they looked dangerous in the wide areas.
ใครวะรู้จัก โอ้ เมสซี่ยิ้ม นะแต่ ผมไม่ค่อยพอใจนะ น่าจะแฮกทิก โอเคนะ เมสซี่ก็ man of the match ตามคาดนะครับ เนื่องจากพาทีมชนะนะครับ ทีมไปสิบห้านะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามแย่งทั้งยี่สิบสี่ครั้ง tackle ถือว่าเขาใจสู้นะครับ ที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ อืม man of the match นะครับ ตามคาด โอเคครับ เซฟก่อนดีกว่า โอ้โห